สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะ สวัสดียามแลงค่ะ พี่น้องค่ะ ทักทายพี่ทักทายน้องกันค่ะ
เดี๋ยวข้าวข้าวแลง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องค่ะ
ข้าวเย็น
ได้อีหยังกินแลงแน่ๆมานั่งตองอูน้องบีม กินข้าวอยู่ไส มาค่ะพี่น้องค่ะบ้านยายป่วงตีนเปิมค่ะพี่น้อง ได้อีหยังกินแน่ค่ะ ตำส้มตำ ปิ้งไก่ค่ะพี่น้อง ทอดไข่เจียวฝีมือยายป่วงตีนเปิมค่ะ มาเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ กินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องตำส้มเจ้านี้อร่อย อืม อืม ย้ายไปเลือกเข่า ซื้อมาแล้ว สี่สิบบาทได้หลายหลาย เอฟซีแม่นั่งตองอูเอา เขาเจ้า
ไม่จะเอากล้องไว้ที่นี่เฉยๆ
อืม นั่งนี่เหรอเจ้า
ไม่ไม่นั่งตรงข้ามกล้อง เอ้ยมาพี่น้องมากินข้าวบาทเนี่ย
กินข้าวเนาะ
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง ข้าวยำแรง
กินแล้วแรงเลยเด้นี่
อืม
จะเอากินอีกเด้อ
อย่าแอวเด้ออย่าแอวเด้อ
อืม
แซ่บบ่
อืม เบิ้งพี่น้องไก่ไก่ย่างบ้านแพง ไม้ละ
สิบบาท
สิบบาทพี่น้อง
สิบบาท เอา ลูกสาวแม่ ไปใส่ไปส่งของให้ไผ
ต้นของเนี่ยคู่โดม
ส่งของใส่
บ้านแพงนะ
โอ้มีหม่องส่งเติม
อืม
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 เข้ากัน กำลัง
ว่าหันก็ร้องเพลงได้หลายอยู่เด้อเหรอเป็นอย่างตอนแมวลาหน่อยก็ไม่ร้อง
ให้ น้ำมันได้มีผู้ขอเตีย มีผู้ขอก็สิร้องไห้แล้วเนาะ อืมมาเพียงได้กระจัดมาสั่นตัว พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อืมโอ้ยปองมากินเป็นตาแซ่บเลย อ้าม
สารบาดขึ้น หิวข้าว เอาไก่ย่างเติงก็เย็นแต่จู่ก็บ่อุ่นแน่
อัน เรากำลังสิบย่าง อันนี้มันเหลืออยู่ในถาดก็เลยเอามาก่อน แล้วกำลังดั่งไฟมันพอได้สุกก็เลยขี้ข้านทาเอา อย่าตำบักหุ่งจืดก่อน
อร่อยเหมือนเดิม
ตอนนี้ตำบักหุ่งแซ่บเนี่ย
ไม่ลามเลยเนาะ
นะอันข้างคลินิกหมอเนี่ย
อืม
ลูกตาแล้วก็ตำแซ่บให้นักกินแซ่บ
ส้มตำยายสันแซ่บเลยล่ะ ไปกินแซ่บไป
ร้านไหน
อืม
ร้านปิ้งไก่อ่ะ
หลังบ้านเขา
อืม มะขามเปียกไหม
ได้จากนัดที่แล้ว
ตั้งแต่สิบหกนาทีแล้ว
เอาพี่น้อง ของยายปวงกินข้าวกันสารบาดขึ้นแห้งเนาะคลิปหน้าพอกันไหม
อืม
ว่าจะเฮ็ดหยัง
อืม
เรื่องภาคกลางจะสายไฟคือเก่าล่ะพี่น้องอ่ะโชคดีมีความสุขผู้ผู้ทุกคนสวัสดีครับ
อืม อ่ะมาพี่น้องค่ะ มาต่อกันกับคลิป ของแม่นางตองอูพี่น้อง ตำบักหุ่ง แซ่บๆพี่น้องค่ะ กินกับ น้องบีม อยากกินตำบักหุ่งเนี่ย เนี่ยโอ้โอ้แซ่บปิ้งไก่แล้วแซ่บอยู่เด้ เนี่ยสิบบาทไม่บางอย่าง ไม่เบลอบลาเลย อืม
ได้โดนไป ผมบอกเรื่องนี้
บ่บ่ เราจะได้หกนาที มาเด้อพี่น้องป่องป่ายสุภุสุขขึ้นเขาอิ่ม นำตำนานมีความสุข เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าว มาเด้อกินข้าวกับยายปวงป้ายายปวง อันนั้นป่าบ่
ไม่เอา
เอาใส่ข้าวเจ้าเนาะ
บ่
ตำบักหุ่งพี่น้อง อืมว้าว
ที่ไปสอดตื่นมา
ฮะ จะมาเจ้านี้ตื่นแต่เช้า นอนตีสามตื่นตอบโมงครึ่ง น้ำมาอาบยืมบิง ออกไปเลยหาส่วนหาไอ้ปู ใหญ่แล้วโทเอิ่นไปแล้วเอาไปไปเอาไป หาหาหัว หามอนหาซื่นไปเนาะ
แย่ได้ไป ฮะ
ใหญ่
ไปกับเพื่อน
พวกบ้านเราอยู่ เลยออกไปเดิมนี่ป่ะ ทางไปทางภาพป่ะ
อืม
ก็พ่อกันอยู่พุ่น คนไปขวาอีปูหลายหลาย ไปคนอีปูเนี่ย
อืม
เพิ่นว่าอีปูมันโตน้อยแต่ว่ามันมันนะ มาเด้อพี่น้องปังป่ายสุภุทุกคนค่ะ ตำบักหุ่งแล้วแซ่บดีเนาะ รสส่ำนี่ล่ะพอดีบ่เผ็ดหลาย เผ็ดปานกลาง
อืมหอมบักกอก
อืม ดังกว่ารส ทอดไข่แซ่บ ต้องขอสูตรด้วยนึงสูตรยายป่วง หอม เอาอีกบ่
อะไร
เอาข้าว
อืม
เอาเบี่ยมตักข้าวมาอีก
เอาพอละ เขาถุงจักบาทเนี่ย
ถุงละยี่สิบ
ป๊าด
จนว่าฉันว่าป้าเจ้าคือให้หลายแท้ เอฟ ซี เนาะเอาท่าน
อืม
แม่นางตองอู่ตะเนี่ยว่าท่าน
โอ้ยบิมหาแก้วไหมนะลูก
อืม โคกกินเย็นติ
หืม
โคก
บักแปวเอ้ย
โอ้ย
แก้วไม้มาลิ้นให้แม่เนี่ย โอ้ย
มันยังว่าโคก
โคกชื่นใจบ่
ต่ำก็เบาหวานแล้ว มันเดือก็เบาหวานเตอะ
อืม
<laughs> จน <laughs> หัวบักหอยแม่ปาด อืม มาเด้อพี่น้อง น้องปังป่ายสุผู้สุคน มากรอบมัน กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กับมาคงทอดไข่ปิ้งไก่ เข้ากัน ปิ้งไก่ก็อร่อย เหมือนกันนะเนี่ย ปิ้งไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอร่อยมากเลยสิบบาท
ถ้าอยากให้ไข่ฟูนุ่มอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บีบบักนาวใส่
อืม แบบบักนาว
อืม
แล้วก็ตีให้มันเข้ากันบ่ อืมคือบ่ไม่กินบักนาวไว้ซั่นน่ะ
บ่มีเหรอเนาะ
อืม เนาะ ทอดไข่ยายป่วงแซ่บแซ่บพี่น้องคะหอม เอาทุ่งบางอย่างก็สิเบิด มื้อนี้กินข้าวแลงบ้านยายป่วง โอ้ยบอกเรื่องอันนั้นก่อน รถแหม่เลี้ยวไปบ่เห็นเลยยาย
อืม
เลี้ยวเบิ่งทางหลังบ่เห็นเลยเลี้ยวไปข้างๆเขาบ่เห็นฉันถอยนะฉันก็นึกว่ามันบ่มีอีหยังวืดมาแต่เขาว่าเบิ้งต่ำเอาค่าต่ำเอาแน่แม่ท้ายรถแม่พี่น้อง ดากรถแม่นั่งตองอูจะว่าเป็นห้อยเบิ้ลเลยข้างๆพี่น้อง บ่แม่นสิบ่ออกอีกตียังว่างวดวังหัน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ทะเบียนรถเก้าหนึ่งสาม เมื่องวดนี้ ไปบ้านบอสโจ ขี่เข้าไปแล้วปุ๊บสิถอยออกมาพี่น้อง พี่ถอยออกมาแล้วจังได๋เข้าบ้าน บ่เห็นนั่นมาเขาเอิ้นมาเด้อ
อืม
มาที่เพิ่นสร้างเฮียนแหมพี่น้อง ที่เพิ่นเอาไว้ถ้ายืนทาสีแหมบ่เห็นเหมือนกับไม่มีอะไรเลยขี่ไปจังได๋ค่อยว่าสวดดังตึ้มรถยายปวงว่าอย่า อย่า โอ้ต่ำซะเนาะต่ำซะเนาะ บึ้มอีหลี มีก็ห้องพอมันบ่ได้ยินเสียงเนาะ บ่ได้ยินเสียงคืออีหยังบังตานี่อุยฉันย่านออกอยู่ ซื้อไว้นะเด้อพี่น้องตัวละสิบบาทยี่สิบบาทจะซื้ออะไร เงืดไหลขนาดเป็นคนขับรถอันบ่มีอันนี้ถอยรถซื่อๆนี่นะ กินต่อกับพี่น้องบ่แล้ว ปิ้งไก่ แซ่บนัว ไก่ย่างคุณแม่ยังก่อน
คุณแม่ยังบ่
แม่ยัง เอาแล้วตำบักขายตำบักฮุ่งกับอันอันนี้อยู่แม่ แม่ยังวะ ก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่ตำบ่
อืม
เนี่ยมึงซื้ออยู่นี่เห็นบ่เนี่ย
แม่
แล้วบ้านมีสำ
เด้อ
ย่างออกไปนี่ก็ได้ในหลังบ้านกูเนี่ย
บ้านเรามีป้ายหมอลำเต็มอยู่นะ
ใช่
อืม
แม่นเจลำพันธ์กัน
เด้อ
อืม
อืม แล้วป้าแม่บ้านเจ้าคือป้ายหมอลำหลายใช่แม่มักหมอลำ คือคือตองอูเลยตองอูกับมักหมอลำอ่ะ อืมบ้าน บ้านแม่เกลำพัน
แม่นครับ
ปลาร้าปากแดงนี่เป็น
อ่า
อืม
นั่นแหละค่ะ โอ้ยอิ่มค่ะ อยู่ได้แล้วค่ะ เบาหวานลงกับหมอค่ะ
นี่พี่น้องค่ะ
ติดติด ติดอีหลี
เรื่องมันดิน ทอดไก่ ปิ้งไก่ทอดไข่ ตำบักหุ่งเอาบ่มีผู้ใดซาวนั่นนี่ นี่แม่
เดี๋ยวจะเส้นมันตอนหมดเลย ข้าวทำกันง่ายกันเกือบกิน
แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวแลงบ้านยายปวง
ไปซื้อสารน้ำมันมาปูเฮียนอยู่นี่
อืม
รู้จักบ่บีม
อืมจักเลย
สารน้ำมัน
<laughs> ศาสตร์มันเด้บ่แม่นศาสตร์เฮาเด้ บ่แม่นศาสตร์ยายปวงเด้ มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคน
โอ้ กินจนเสือกน้ำโคกบักกะดีน
กินข้าวเซฟเป็นอย่างที่
ปิ้งไก่จะจองมาเอาไว้ถ่ายรูป เอาไว้ให้น้องรูปพี่น้อง กับตำบักฮุง
ใครเดี๋ยวตอนนี้
อืม ใครชอบถึงเอามา มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนค่ะ อ่ะ
แต่ว่า เหลือจะค้าง
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องอิ่มแห้ง
เหลือจะค้าง
อิ่มแล้วพี่น้องค่ะอิ่มไป
อิ่มแล้ว
น้องบิ่มอิ่มไป
เด้แล้วมันเหลือจะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ
ค้าง
อิ่มแล้วครับ
อืม อิ่มแล้วพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคน
นั่งอยู่นู่นอยู่
หมายถึงมือนี้หมายถึงมือนี้
อืม
อิ่มแล้ว
อ่ะโอเคครับพี่น้อง ขอบคุณยายป่วงนะคะขอบคุณยายป่วงจินเปิร์มือกินข้าวมันยายป่วงเฮืองตำบักหุ่งปิ้งไก่ทอดไข่ขอบคุณยายป่วงค่ะ
อย่ามันทำมือเก่า
มากินข้าวน้ำกันพี่น้องข้าวแรงนี่นี่พี่น้องข้าวแรงอืมอ่ะ
เปล่าใจหัวใจ
เอาโอเคค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกันใหม่ค่ะใน ช่องตองอูลำเพลิน Official คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด
อยู่นี่เราไหนไปตาย
subscribe ฝากกดกระดิ่งให้แน่เด้อพี่น้องค่ะ
กระดิ่งกระดิ่ง
จะติดตามแม่นางตองอูช่องตองอูลำเพลิน Official ด้วยนะคะ แม่นางตองอูขอลาไปแล้วนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้แก้วมณีโชติ พบได้กยามาพานเด้อพอแต่สิ่งดีๆพอแต่สิ่งอันประเสริฐพรใดอันประเสริฐพรในเลิศให้กลับมาหา เอฟ ซี ของแม่นางตองอูค่ะ คลิปนี้เอาไว้สำนีไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายค่ะ